ไม่ได้พักอีกแล้ว โซเชียลขุดคลิปใบเตย โยงเอี่ยวเมพรีมายา ร่วมเปิดตัวธุรกิจเป็นหุ้นส่วนด้วยหรือไม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางข่าวช่อง สาม ได้มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ติดตามเส้นทางการเงินของเมพรีมายา โดยสันนิษฐานว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการทำผิดกฎหมาย การฟอกเงิน และหากย้อนไปเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมา นอกจากจะทำอาหารเสริมแล้ว สาวเมยังได้เปิดคลินิกเสริมความงาม และก็ได้เปิดตัวไปแล้วด้วย พร้อมปรากฏภาพถ่ายรูปคู่กันกับนักร้องสาวคนดังอย่างใบเตยอาสยาม ซึ่งเป็นคลินิกศัลยกรรมเสริมความงามค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีคลิปที่สาวใบเตยและดีเจแมนได้เข้าไปใช้บริการที่คลินิกด้วย โดยในคลิปสาวเมย์ได้บอกว่าใบเตยได้เป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของคลินิกแห่งนี้ด้วย ซึ่งใน ติ๊กต็อก ของ Official PRIMAYA ก็ได้โพสต์คลิประบุข้อความไว้ว่าไว้ใจร่วมลงทุน แปด หลัก เปิดใจใบเตยอาสยามต่อหน้าเมพรีมายาครั้งแรก นักธุรกิจสาวร่วมหุ้นดาราสาวครั้งแรกในวงการออนไลน์ ทุ่มงบอัดฉีด สิบ ล้านบาท ศัลยกรรมเปลี่ยนใหม่ยกทีม และในคลิปใบเตยก็ยังได้กล่าวอีกว่าเขาเป็นคนขยัน มีความคิดทันยุค ทันสมัยมากๆ แม้แต่เป็นเซเลบเป็นเจ้าของแบรนด์ แต่เขาก็ทำให้คนรู้จักเขาในโซเชียลได้เยอะมากๆ เนี่ยคือคนเก่งสำหรับเรา ดีใจที่ได้ร่วมงานและรู้สึกโชคดีมากๆเลย อย่างไรก็ตามค่ะ ก็คงต้องให้ทางด้านของสาวใบเตย ได้ออกมาชี้แจงที่มาของคลิปนี้ด้วยตัวเองอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ